ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คุณมาอยู่กับผมนะนาย nomnamgamer ในเกม Team Fortress อีกครั้งนะครับวันนี้เรามาเล่น เซิร์ฟจริงนะเซิร์ฟเล่นกับคนอ่ะครั้งที่เราเล่นกับ bot ใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาเล่นกับคนนะครับผมก็ไม่ได้ เยี่ยมมาขนาดนี้เหรอเนี่ย ตายไม่สุด เดี๋ยวมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาหาพี่นะ แง่ เฮ้ย โอ้ยนี่ heavy มาให้ เฮ้ย heavy อยู่ไหนวะ ได้ที่ มาหิวให้แม่ง โอ้ยไม่ได้ตายหาแล้วอะไรวะ Heavy down เช็ด heavy down ขอย้ำ heavy ตายหาแล้วขอย้ำ heavy ตายหาแล้วเรียก ไม้กูเป็นมือของอี heavy ไม่เป็นไร เป็นหมอเราช่วยทุกคนได้เสมอเรามีจรรยาบรรณที่ดี ไอ้พวกหานี่ก็ยืนปั๊มของนะ จำไว้เลยนะหน้าแม่งยืนปั๊มของไม่ได้บางทีเขาไม่ได้ปั๊มของนะเขาอาจจะ แล้วเน็ตหลุดแล้วไปหยิบอะไรสักอย่างโอเคตั้งไว้ เดี๋ยวต้องไปช่วยทีมก่อนแล้วครับไม่งั้นเราแพ้แน่นอน แต่มันกับเราก็ใกล้เคียงกันนะเว้ย หาไปเก้าหนึ่งคนนะ โอ้ย พี่ร้อยกูอยู่เดี๋ยวมึงช่วยกูไปแล้วนะ ร้อยแล้วนะอ้าวไม่มีใครแล้วชิบหายแล้วฟัดแง กูโดนสปายจิ้มตูดไม่ แง เอ้ยลองหลังมึงเอาไว้ข้างหลัง ระวังตูด เราก็ตัดมาถึงตอนนี้เลยนะฮะ ไปต่อกันเลยเอ้ยนี่ไง สายที่คนหิวมากที่สุดก็คือ heavy แล้วก็ Soldier Demo ก็ได้ Demo สายที่มันหนักๆอ่ะ วิ่งช้าไอพวกวิ่งช้า Hellblade จะดีมากนะ อย่างเดียวไอพวกหานี่มันชอบลอยอ่ะมันชอบ rocket jump หามันทันโอ้ยเหี้ย ไอ้พวกกูที ไอ้เหี้ยเลือดเหลือน้อยแล้วคงยูเบอร์ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยน่ะไพโลมาแล้ว ไพโลมาแล้วครับไพโลมาแล้วมาข้างหลังแล้วสเกลขอเลือดเยสมาแล้วเลือด ทีนี้มันก็แดกกูไม่ได้หรอกมันทำเราอะไรไม่ได้หรอก โอ้โหมึงเล่นจากนี้ กูตายดิครับ มึงไม่คิดจะแบบอะไรอะ medic แล้วอ่ะ เป็นสายดีวะ สาย ง่ายสุดก็ medic ว่า ง่ายมาก คือแค่ยูไง ไม่ต้องฆ่าด้วยตัวเองก็ได้ สายอื่นมันเหมือนเล่นยากๆนะเลย ขอฆ่าด้วย medic มาเถอะ ขอช่วยแค่นี้ก็พอแล้วอุ้ยไง เยี่ยมกูฆ่าคนได้สักคนหนึ่งแล้วด้วย medic เยสเยสนะ โอ้ยเรากูด้วยดีฮะ มึงจะไม่รอกูเลยเหรอเนี่ย โอ้ยมามึงเดินช้า เดินช้าไปหน่อย ไปกูหน่อย เจ๊งนะคุณกูไปเอ้ยมาเร็ว อยากนิดหน่อยเลยนะ โอ้ติดหลังคาด้วย มองนะแต่กูไม่ ไม่กูโดนฆ่า The Fort Anager อ่านยังไม่รู้ผมอ่านว่า Fort Anager อ้าว สายอื่นอ่ะใส่อ๋อเป็น medic คนเดียวแล้วตอนนี้ก็ ต้องเป็นต่อไปนะ เพราะ medic นี่เป็นสายสำคัญมากทำให้ทีมชนะ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ทันแล้ว ไม่ วะมาแล้ว fail ครับ fail แม่งเอ้ย fail ได้ไงเนี่ยนะมึง fail อ่ะ เรามาดู engineer กันนะครับ Diamond มาสร้าง sentry ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวขอไปฮิวคนข้างล่างก่อนรู้สึกว่าจะโดน รู้สึกว่าจะเรียบร้อยกันหมดแล้วนะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอเก็บเลือด ซ่อนตัวก่อน บอกว่ามันจะไม่เห็นนะวุ้ย แล้วไปหลังมันโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้หำไม่เลย หำกู ไม่สนใจละ เอาไปทำไมเติมนี้เรามองอีกฝั่งนึงได้วะเนี่ย ก็ดีเหมือนกันได้รู้แผนมันไหน มา ยี่เกมมือบอยอ๋อเขาช่วยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แล้วมึงจะมาช่วยอะไรในฐานนะ ในฐานมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก มี engineer อยู่สองคนจะดีเยอะ สายอื่นดีกว่ามั้ง เอากูโดนเพื่อนกูโดนเผาแล้ว ดูทำไมอ่ะ เฮ้ย ขึ้นมาด้วย มาแล้ว มันทำไมเราไม่ได้หรอกเรามี เรามีโซเดอร์โหเล่นขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเพื่อนเหลือไปหา เขียนไปหา เพื่อนกูตายหาแล้ว ถอยกลับเร็ว โอ้ไม่เท่ว่ะ แต่กูจะเป็น snipe ดี snipe ไม่ต้องต่างคนนะ มีแต่ heavy ว่างแต่ว่า medic ดีกว่า heavy นะ สถานการณ์แบบนี้ heavy เอ้ย สถานการณ์แบบนี้ medic ดีกว่าช่วยได้เยอะกว่านะครับ